เรามาพูดถึงความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a กันต่อนะคะ การที่นักเรียนจะตรวจสอบว่า x ต่อเนื่องที่จุด a หรือเปล่า นักเรียนจะต้องเช็คให้ครบ สาม ข้อนะคะ ข้อที่ หนึ่ง f ที่ a ต้องหาค่าได้ ข้อที่ สอง ลิมิต x เข้าใกล้ a ต้องมี แล้วข้อที่ สาม ก็คือจากที่เราหาข้อที่ หนึ่ง กับข้อที่ สอง ต้องเท่ากัน หนึ่ง กับ สอง ทำอะไรก่อนก็ได้นะคะ สามารถสลับได้ ถ้าเช็คแล้วอันไหนไม่มีเราก็ค่อยบอกว่ามันไม่ต่อเนื่อง มาดูในหน้า สิบแปด ค่ะ นักเรียนไปดูข้อที่ สาม ในหน้า สิบแปด เรากำลังจะเช็คว่าฟังก์ชัน f(x นะคะ แล้วก็นิยามมา สอง กรณีนะคะ ถ้าเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเป็น x น้อยกว่า หนึ่ง เขาให้พิจารณาว่าต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง หรือเปล่า ครูขอเช็คข้อที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือครูเช็ค f ที่ หนึ่ง ค่ะ จะเห็นว่าถ้าเราต้องการหาตรงจุด หนึ่ง เราก็ต้องใช้กรณีบน ถูกต้องไหมคะ ก็จะเป็น หนึ่งบวกหนึ่ง นะคะ ได้เท่ากับ สอง ข้อที่ สอง ค่ะ หาลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง แต่ว่าลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง ครั้งนี้นะคะ ฟังก์ชันเนี่ยนิยามมา สอง กรณีแล้วแบ่งตรงจุด หนึ่ง พอดีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องแยกเป็นคิดลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง ทางด้านซ้ายของ f(x นะคะ ครูก็เลยได้ลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง ทางด้านซ้าย ก็เลยใช้กรณีล่างนะคะ แทนค่าก็จะได้ หนึ่ง ยกกำลังสองบวกหนึ่ง พักไว้ก่อนนะคะ ได้ สอง จากนั้นก็เช็คลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง ทางด้านขวานะคะของ f(x ก็จะได้ลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง นะคะ ทางด้านขวา อ่ะ เมื่อกี้ลืมทางซ้าย แล้วก็ใช้กรณีบนก็เป็น x บวกหนึ่ง ครูแทนค่า หนึ่ง เข้าไปก็จะเป็น หนึ่ง บวกหนึ่ง ได้เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นครูก็เลยว่าได้ว่าสรุปว่าลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง ของ f(x นะคะ มีค่าเท่ากับ สอง เพราะว่าอะไรคะ ลิมิตซ้ายเท่ากับลิมิตขวา เราก็เลยสรุปว่าลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง หาค่าได้นะคะ จากนั้นข้อที่ สาม ค่ะ ดูแล้วเราก็ผ่านนะคะ เพราะว่าข้อที่ สาม f ที่ หนึ่ง ก็เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง แล้วก็มีค่าเท่ากับ สอง ในเมื่อผ่านทั้ง สาม ข้อก็สรุปได้ว่านะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นนะคะ ส่งผลให้ f(x ต่อเนื่องนะคะ ที่ x เท่ากับ หนึ่ง เห็นไหมคะ การจะสรุปว่าต่อเนื่องนักเรียนจะต้องเช็คให้ครบ สาม ข้อ ข้อแรก f ที่ หนึ่ง มีไหม ข้อที่ สอง ลิมิต x เข้าสู่ หนึ่ง เข้าใกล้ หนึ่ง มีหรือเปล่า ข้อที่ สาม ที่เราเช็คมาข้อที่ หนึ่ง กับข้อที่ สอง เนี่ยเท่ากันไหมนะคะ จากนั้นนะคะเขาให้เราเขียนกราฟประกอบด้วยนะคะ ในคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งให้เราวาดกราฟประกอบด้วย ครูก็เลยวาดกราฟนะคะ อันนี้เป็นแกน y นะคะ อันนี้เป็นแกน x ด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นตรง คือเส้นตรง y เท่ากับ x บวกหนึ่ง หาจุดตัดแกน x นะคะ จะได้ลบหนึ่ง ศูนย์ หาจุดตัดแกน y นะคะ จะได้ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แทนค่า x ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัดที่ศูนย์ หนึ่ง เมื่อกี้หาจุดตัดแกน x ครูก็แทนค่า y เป็นศูนย์ ได้ x เป็นลบหนึ่ง พอครูได้จุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ครูก็ลากทั้งเส้นนะคะ แต่เส้นนี้ครูลากเต็มๆไม่ได้ เพราะว่ามันนิยามมาแค่ x ที่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องลากได้แค่ตรงตำแหน่ง x เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่จะลากได้ทั้งเส้นเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ พวกตรงตำแหน่งนี้นะคะ ลากไม่ได้เลย ก็เริ่มที่ตรงนี้นะคะ เป็นเส้นตรงไป นอกนั้นที่ไม่ใช้งานนะคะ เราก็ลบทิ้ง ถัดมาค่ะ อีกกรณีหนึ่งตรงตำแหน่งที่ x น้อยกว่าหนึ่งนะคะ มันเป็นจุดอะไรคะ มันเป็นรูปพาราโบลาถูกไหมคะ สมการคือ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง อันนี้เป็นพาราโบลา ถ้าครูย้ายข้างก็จะเป็น y ลบหนึ่งเท่ากับ x กำลังสอง ไปทบทวนความรู้เก่าตอนเรียนเรขาคณิตวิเคราะห์นะคะ อันนี้จะเป็นพาราโบลา มีจุดย่ออยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง ถูกต้องไหมคะ จุดย่ออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วลักษณะก็เป็นพาราโบลาหงาย แล้วก็ผ่านจุดสอง หนึ่ง ตรงนี้พอดี มันก็เลยไปเชื่อมกันนะคะ กับจุดของกราฟเส้นนี้ นี่ก็คือลักษณะกราฟนะคะ มีจุดเชื่อมพอดีตรงจุดสอง หนึ่ง อ่า ขอโทษค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง สอง ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เส้นตรงสีม่วงนะคะ คือสมการ y เท่ากับ x บวกหนึ่งนะคะ เส้นตรงสีม่วงนะคะ คือสมการ y เท่ากับ x บวกหนึ่ง ส่วนเส้นพาราโบลานะคะ ก็คือสมการ y เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่ง ผ่านค่ะ ไปดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ในหน้าสิบเก้า จงพิจารณาว่าฟังก์ชันที่กำหนดให้ต่อไปนี้ต่อเนื่องณจุดที่กำหนดหรือไม่ ข้อแรกถามที่จุด x เท่ากับหนึ่งค่ะ ครูก็เช็คไล่ไปทีละ เอ่อ ทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง f ที่จุดที่ถามมีค่าไหม ก็คิดเลขค่ะ สองคูณกับหนึ่งลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ คิดเลขเราก็ได้ศูนย์ ข้อที่สอง ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x) ครูคิดเลขนะคะ ครูก็จะได้ สอง ใช้การแทนค่านะคะ ใช้ทฤษฎีบท การหาลิมิตก็แทนค่า หนึ่ง ลงไป ก็ได้ ศูนย์ เหมือนกัน เราก็มาตอบข้อที่ สาม ค่ะ เนื่องจากว่า f ที่หนึ่งเนี่ยเท่ากับลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ หนึ่ง นะคะ เราก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์ สรุปว่า เพราะฉะนั้นนะคะ fx ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ เช็คให้ได้ สาม ข้อนะคะ ข้อที่ หนึ่ง f ที่จุดนั้นมีไหม ลิมิต ข้อที่ สอง ลิมิต x เข้าใกล้จุดนั้นๆมีไหม ข้อที่ สาม ถ้าหาข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง มาได้ สอง ข้อนั้นเท่ากันหรือเปล่า ย้ำนะคะ นักเรียนต้องเช็คให้ครบ สาม ข้อ ไปดู สี่จุดสอง ต่อเลยค่ะ สี่จุดสอง ครูเล็งแล้วว่าไม่น่าจะต่อเนื่อง เพราะอะไรคะ ครูเช็คข้อแรกก่อนเลยค่ะ f ที่หนึ่ง ครูแทนค่านะคะ ครูจะได้ square root หนึ่ง ยกกำลังสองลบสองนะคะ ครูจะคิดเลขได้ square root ลบหนึ่ง มันไม่ใช่จำนวนจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้เลย ถ้าข้อ หนึ่ง ไม่มีหาค่าไม่ได้ สรุปเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาข้อที่ สอง กับข้อที่ สาม สรุปเลยว่า fx ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับ หนึ่ง ต่อไปค่ะ สี่จุดสาม ข้อนี้ นิยามมา สอง กรณีนะคะ x ไม่เท่ากับ หนึ่ง กับ x เท่ากับ หนึ่ง ครูขออนุญาตเติมนะคะ หาความต่อเนื่องนะคะ ที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง ละกัน เพราะว่าเขาไม่ได้บอกมานะคะว่าให้หาตรงไหน แต่เราเลียนแบบข้ออื่นๆนะคะ น่าจะหาที่ x เท่ากับ หนึ่ง ขออนุญาตเติมโจทย์นะคะ ข้อที่ หนึ่ง เช็ค f ที่ หนึ่ง ค่ะ ก็จะต้องใช้กรณีล่างนะคะ ก็เป็น หนึ่ง ยกกำลังสองบวกหนึ่ง คิดเลขแล้วได้ สอง ข้อที่ สอง นะคะ ลิมิต x เข้าใกล้ หนึ่ง นะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา แต่ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาขอแค่ไม่เท่ากับ หนึ่ง เราจะต้องใช้กรณีบนทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นลิมิตไม่ว่าเข้าใกล้ทางซ้ายหรือเข้าใกล้ทางขวา เราใช้กรณีด้านบนทั้งหมด ครูก็เลยหาโดยใช้นิยามฟังก์ชันออกมาเป็น x กำลังสองนะคะ ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ครูก็แทนค่านะคะ ได้ หนึ่ง ยกกำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย หนึ่ง ลบหนึ่ง ออกมาเป็น ศูนย์ ส่วน ศูนย์ ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ความรู้ลิมิตเราต้องบอกว่ายังสรุปไม่ได้ จากนั้นไปจัดรูปค่ะ ดังนั้น ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง จัดรูปโดยการแยกตัวประกอบ เพราะว่าเราเห็นมันเป็นพหุนามนะคะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกเป็นหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลัง ส่วนด้วยหน้าลบหลัง ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง พูดผิดค่ะ x ลบหนึ่งตัด ครูก็จะได้ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งของ x บวกหนึ่งแทนค่าใหม่นะคะ ได้สอง จะพบว่า f ที่หนึ่งก็ได้สอง ลิมิตก็ได้สองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปข้อที่สามกันค่ะ ข้อที่หนึ่งหาได้ ข้อที่สองหาได้ ข้อที่สามค่ะ f ที่หนึ่งเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีค่าเท่ากับสองด้วย สรุปว่าเพราะฉะนั้น f(x ของเราต่อเนื่องนะคะ ที่ x เท่ากับหนึ่ง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดู สี่จุดสี่ ค่ะ สี่จุดสี่ ให้ตรวจสอบว่าต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่ง x เท่ากับหนึ่งหรือเปล่า ข้อนี้ครูหา f ที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ แทนค่าลงไป f ที่หนึ่ง แทนค่าได้หนึ่งยกกำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งยกกำลังสามลบหนึ่ง คิดเลขเราได้ศูนย์ส่วนศูนย์ การหา f ที่หนึ่ง ต่างจากการหาลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งนะคะ ถ้าหา f ที่หนึ่งเลยเนี่ย เรามองตรงหนึ่งเป๊ะๆ ถ้าเราคิดได้ส่วนเป็นศูนย์เนี่ย ถือว่าไม่ใช่จำนวนจริง ถูกไหมตะ <coughs> ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราไม่สามารถหาค่าได้นะคะ f ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปเลยว่า f(x ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับหนึ่ง เวลาได้ลิมิตศูนย์ส่วนศูนย์นะคะ เราจะไปจัดรูปต่อ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน ครั้งนี้เรากำลังหา f ที่หนึ่ง f ที่หนึ่งเป็นการมองตรงจุดหนึ่ง ในเมื่อตรงจุดหนึ่งส่วนเป็นศูนย์ เราไม่สามารถนำไปจัดรูปแล้วก็ตัดบางตัวประกอบทิ้ง ทำแบบนั้น ทำแบบตอนเราคิดลิมิตไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนกัน ในข้อนี้ถ้าหา f ที่หนึ่ง เราต้องสรุปไปเลยว่าไม่ใช่จำนวนจริงค่ะ เพราะฉะนั้นพอไม่ใช่จำนวนจริงก็เลยหาค่าไม่ได้ ก็เลยไม่ต่อเนื่องนะคะ สี่จุดห้า ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว สี่จุดห้า เนี่ยถามมา สอง จุด ให้เช็ค สอง จุดว่าต่อเนื่องที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง หรือเปล่า เดี๋ยวครูทดที่ ศูนย์ ก่อนนะคะ เราเช็คความต่อเนื่องที่ x เท่ากับ ศูนย์ ก่อน ครูเช็คข้อที่หนึ่ง f ที่ ศูนย์ ต้องใช้กรณีล่างถูกไหมคะ f ที่ ศูนย์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ข้อที่ 2 ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ บังเอิญว่ามันแยกกรณีทางขวาของศูนย์ใช้อันบนนะคะ ทางซ้ายของศูนย์ใช้อันล่าง ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ก็เลยจะต้องแยกคิดเป็นลิมิตซ้ายกับลิมิตขวา ครูคิดลิมิตซ้ายของ f(x ก่อนนะคะ ก็จะได้ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านซ้าย ทางด้านซ้าย f(x ใช้หนึ่งนะคะ ลิมิตก็เลยได้หนึ่ง ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวาของ f(x มาจากทางด้านขวาก็คือมาจากพวกที่มากกว่าศูนย์ถูกไหมคะ เราก็ต้องใช้กรณีบน ก็เลยเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวา f(x ก็ต้องใช้สอง ลิมิตสองก็ได้สอง จะพบว่าลิมิตซ้ายนะคะไม่เท่ากับลิมิตขวา เพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ f(x หาค่าไม่ได้ เมื่อหาค่าไม่ได้ หลังจากนั้นเราก็สรุปต่อได้ว่า ดังนั้น f(x ไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับศูนย์ ข้อแรกได้แต่ข้อสองไม่ได้ ไม่มีลิมิต เมื่อไม่มีลิมิตหาค่าไม่ได้ ก็เลยต้องตอบว่าไม่ต่อเนื่องค่ะ ไปดูกรณีที่ x เท่ากับหนึ่งบ้างนะคะ มองที่จุดหนึ่งบ้าง เช็คข้อแรกค่ะ ข้อที่หนึ่ง f ที่หนึ่ง f ที่หนึ่งเนี่ยเป็นจำนวน x ที่มากกว่าศูนย์ เราก็เลยต้องใช้กรณีบนนะคะ f ที่หนึ่งก็เลยมีค่าเท่ากับสอง x ตัวไหนก็ตามที่มากกว่าศูนย์นะคะ เราใช้ f(x เท่ากับสองทั้งนั้นเลย ต่อไปข้อที่สองค่ะ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง ครั้งนี้ไม่ว่าจะซ้ายของหนึ่งหรือขวาของหนึ่ง เราใช้กรณีบนทั้งหมด การมองลิมิตซ้ายเนี่ยไม่ได้มาจากลบสี่ลบห้าไกลๆนะคะ มองที่มันกำลังจะหนึ่ง กำลังจะหนึ่งเนี่ยก็ถือว่ามากกว่าศูนย์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น f(x เราก็เลยใช้สองนะคะ ลิมิตก็ได้สอง ข้อที่หนึ่งผ่าน ข้อที่สองผ่านนะคะ มาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม f ที่หนึ่งเท่ากับสอง แล้วก็เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งของ f(x ข้อที่สามก็ถือว่าผ่าน เพราะว่า f ที่หนึ่งเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง เราก็เลยสรุปได้ว่า เพราะฉะนั้น f(x นะคะ ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับหนึ่ง ไม่ยากเกินไปนะคะ อย่าลืม ถ้าต้องการตรวจสอบว่า x ต่อเนื่องที่ a หรือเปล่า นักเรียนจะต้องเช็คให้ได้สามข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง f ที่ a มีค่าไหม ข้อที่สอง ลิมิต x เข้าใกล้ a หาค่าได้หรือเปล่า ถ้าข้อหนึ่งมีข้อ สอง หาได้ อย่าลืมเช็คข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากข้อที่หนึ่งเนี่ยเท่ากับผลลัพธ์ที่ได้จากข้อที่สองไหม ถ้าครบสามข้อก็จะสรุปว่าต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ a คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ